ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา ของปู่โคราชตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคม 67 ลาวพัฒนาออก 779 853ครับเลขล่างก็ออก 98เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังได๋เนาะมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะ กับปู่โคราชพี่น้องสองงวดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสองงวดนี้ เขาจะตกกลับนะพี่น้อง ครับนี่ครับงวดที่ผ่านมา งวดวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคม 2567 ลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งรูด 1 กับ 3 เน้นที่ 3 พี่น้อง ครับก็ปรากฏว่ามี3 5แต่ว่าเลขออก53เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะงวดก่อนก็75ออก57ครับ ก็พ่อแต้มเน้นย้ำอยู่ตลอดเนาะทุกอาจารย์พี่น้องเนาะให้กลับตัวไว้นำนะครับ ครับงวดนี้ก็มาแล้วพี่น้องปู่เพิ่นส่งมาให้แล้ว ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ เอาก่อนสิไปเบิ่งเฮากลับมาเบิ่งอันนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ครับใครสนใจได้อพี่น้องเด้ออยากเข้ากลุ่ม ฟรีได้อพี่น้องเด้อขอเน้นย้ำว่าฟรี เข้าฟรีออกฟรี นะครับสนใจก็ add ไลน์มา 0928658688 ค่ะ add ไลน์บ่เป็นก็โทรมาหาพ่อแต้มก็ได้นะครับเนาะ ครับ เอาขอเน้นย้ำว่าฟรีได้อพี่น้องเด้อเข้าในกลุ่มนี้ มีหลายอย่างเลขให้เบิ่งพี่น้อง ครับ 0928658688นะครับเนาะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันบัด ลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับเนาะ ฝนตกได้สองมือพี่น้อง กระส่งเย็นๆแด่ บ้านนี้แดดร้อนเป็นหนัง วันพุธพี่น้องเนาะ วันพุธที่ 29 พฤษภาคม 2567 บนล่างวิ่งรูด 7กับ8พี่น้อง ครับมันสิมาอีกที่พ่อพี่น้อง7นี่76 79 70นะครับ67 69 60นะครับ หลัก8พี่น้อง 87 89มาอีกแล้วพี่น้อง89 80ครับเก้าชุดเก้าหางคือเก้า ครับบานนี้ พ่อแต้มกะจิมาคัดน้องพี่น้องเนาะที่ ติด7นะครับ76 79 70 67 76นี่จะกลับกันไว้พี่น้อง ก็มีอีกตัวหนึ่ง78ครับนี่คือติด7นะพี่น้องเนาะ ครับ ก็สิมีอยู่ห้าหางที่ติด7ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้แต่ว่าสิเห็นบ่น้อ มัน มืดโอ้เห็นอยู่นะพี่น้อง ครับ เอาลาวพัฒนา29พฤษภาคม67บนล่าง7กับ8เน้นที่7พี่น้อง76 79 70 67 69 60 87 89 80นะครับสูตรใหม่ เอกลักษณ์ปู่โคราชนะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนเนาะครับเนาะครับ เอาพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเข้าคอยแตกอีเด้องวดนี้ ครับ FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ และที่สำคัญนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ แต่ว่า ตัวที่ปู่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็เอาหลัก8นะพี่น้อง ครับก็จะมี89 80 89 98ก็ออกไปแล้ว นะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้แตกปังๆอีก ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม